บุ๋งบุ๋ง สวัสดี ดีบุ๋ง เฮ้ย ใครมา นายเป็นปลาเหรอ ใครมาตีวะเนี่ย มีคนมาอาละวาดนะ เราจะคุยกับคนนี้ เราเป็นแมว แปลกๆเหมียวเหมียว แน่ใจนะว่าเป็นแมว เห็นเราเป็นตัวอะไรล่ะ ก็ตอนแรกเราก็บุ๋งบุ๋งให้แล้วอะ <laughs> เดี๋ยวอีโมจิอะไรเนี่ย ตัวอะไร ม้าเหรอ ตัวหยัง เห็นเป็นตัวนี้ ตัวอะไรวะ ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ร้องไง อูแวอูแว ฮ่าฮ่าฮ่าในเลเวลไหล2,600พากดปุ่มหน่อยดิ ปุ่มอะไรอ่ะ จะตีแชง เวลตันแล้วคุณยังไม่ตีแชงเหรอ อย่าบอกนะ ไอดีนี้ที่คุณได้มา แชง เวลตันแล้วแต่ไม่เคยตีแชงเหรอ ไม่ แสดงว่าเราซื้อมานะ